หอบไปเลยหอบหอบ หอบหอบ ครับ หอบเนาะ สวัสดีครับ อยู่กับห้องส่องไพ่ภูผาพังโบวีครับพี่น้องครับ นี่ภูผาเพิ่งจะได้เอา อาหารนี่นะครับไปให้แม่เพิ่นกินครับ เอาพาหอละหอบ หอละหอบหอบไปดิหอละหอบ หอละหอบ หอบไปดิหอละหอบ หอละหอบ ครับ หอเนา ครับ ค่อยค่อยค่อยภูผาเอาเอาเอาค่อย ครับภูผาเพิ่นก็ได้ เอาค่อย เพิ่นก็ได้หอบหญ้าไปให้แม่เพิ่นแล้วครับภูผาครับ ไปไปเบน ไปเบน ไปเนี่ย เกี่ยวต้อง ครับผมก็ได้นั่งรถเครื่องครับนี่ ไอ้พาไปหอบยาแพ้แม่เร็ว ครับ หอบไปให้แม่ เลี้ยงครับแม่บุญธรรมครับพายภูผาของเฮาครับนี่ ครับหอบมาหญ้าไม่แม่โบครับเฮ้ย ไอ้ เบมาพี่น่ะเบมา เบมาเบมามา หอบมานี่ครับนี่ครับ เอานี่เฮาปลามวย ครับ ครับหอมาถึงครับนี่มาให้แม่โบครับ มาโบมาเนี่ยมามา มา มาเนี่ยมามามา มาโบมา ครับแม่โบผมก็ย่างลงมาสิกินยาแล้วครับนี่ มาเร็วมาเร็วมากินยาเร็ว กินอ้อยครับครับมันนี้ครับมันนี้กินอ้อยครับนี่ ครับหอบไม้แล้วก็ยืนกินน้ำแม่นี่แหละครับ ภูผาก็เป็นช้าง เชือกหนึ่งครับที่เพิ่นกแสนหูครับเพิ่นหูพระคุณพ่อแม่ครับ กับบ่แม่นแม่แท้ๆหรอกครับก็เป็นแม่บุญธรรมครับนี่ แม่โบครับแม่โบเป็นแม่บุญธรรมครับนี่ เพิ่นได้หอบอาหารมาให้แม่กินน้ำกันครับ ครับพลายภูผาของเราเนี่ยครับ เป็นช้างมาจากทางภาคเหนือบนละครับ มาจากทางภาคเหนือครับพลายภูผาของเราครับประวัติของเพิ่นครับมาจากภาคเหนือบนละครับอำเภอท่าสองยางบนละครับนี่ ภูผาเพิ่นก็สิดำดีกว่าแม่บัวครับเพราะว่าเพิ่นเป็นวัยรุ่นนะครับ เพิ่นก็ขึ้นจากน้ำไม่น้ำครับนี่ ครับบรรยากาศครับโอ้บรรยากาศ ดีแห้งครับบรรยากาศนี่ครับ ครับ ก็ไปหาเลยเนาะภูผาไปใส่เนาะภูผา มาเนี่ยมาไปใส่เนาะ ผามาเนี่ยมา มา มาเร็วมาเร็ว มา มาเนี่ยมา มาเนี่ยมา เอาเนี่ยเอา ครับ นี่ก็จะเป็นก้อนแหลมครับก้อนแหลมเพิ่นก็ได้ครับแสดงมาให้กันครับก้อนแหลมครับ ก้อนแหลมครับคิดว่าคำว่าพี่เลยครับก้อนแหลมครับ ก้อนแหลมก็เอามาหน่อยเถอะเนาะใหญ่เนาะครับนี่ก้อนแหลมครับนี่ ก้อนแหลมก็เอามาหน่อยแต่ครับนี่
เดี๋ยวสับปะรดน้ำบนนี่
เอาสับปะรดนะครับสเล็งหนึ่งครับ เอาว่างไว้ครับให้เพื่อนกินด้วยกันนี่แหละครับ ครับขวดแหลงครับมื้อนี้เพิ่นก็ใจดีครับเพิ่นได้มา ขนหญ้ามาซอยครับ ครับ กินหญ้าครับแม่โบครับบรรยากาศครับ ครับแม่โบเพิ่นก็ได้ผูกพุ่นละครับต่อไม้พุ่นละครับพุ่นละครับพุ่น เพิ่นได้ผูกต่อไม้พุ่นละครับพุ่น แม่โบผูกเงาครับ เพราะว่าแม่โบเพิ่นบ่มีง่าบ่มีหยังครับเพิ่นบ่ได้เล่นหน้านะครับพายภูผาเฮาเนี่ยเฮาต้อง รักษาง่าครับเพราะว่าเฮาจะแม่นผูกเงาเนี่ยผูกบ่ได้ครับเพิ่นสิเล่นง่านะครับพายภูผาของเฮาครับ เฮาต้องผูกสั้นๆครับ นี่เราจะเป็นผูกนี่ครับนี่ครับพายภูผาครับเป็นโฮมไม้ครับ โฮมดีกันครับ นอนกลางไส้ครับพายภูผาห้องครับ ภูผาแสบบ่ครับ แสบบ่ครับ แสบบ่ภูผาแสบบ่ครับไปเร็ว ครับไปดิ ครับ ครับครับภูผาแสบครับ ทำเดี๋ยวครับไปถามแม่โบกันครับแม่โบแสบบ่น้อแสบบ่ครับแม่โบแสบบ่จ้าเร็วเสียง จ้าเสียงว่าเสียงดัง เสียง โอ้ครับแม่โบก็แสบครับแม่โบครับโอ้ ครับแม่โบก็แสบครับ ให้ภูผาของห้องก็แสบครับ ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิอยู่นำกันมาตลอดครับสร้างสองเสือกนี่ครับนี่ พังแม่โบกับไพ่ภูผาของเฮาครับนี่ ไพ่รูปหล่อของเฮาครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศครับรอบข้างเพิ่นครับนี่บรรยากาศครับ ฟังแม่น้ำมูลครับ ครับฟังแม่น้ำมูลเขาครับ เนี่ยเมื่อคืนนี่ผมออกมาให้ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่ โอ้หญ้าอัน ออกมาให้หญ้าสร้างอีกรอบนี่ครับ ลมเย็นคักครับนี่ครับฟังมันอยู่ติดแม่น้ำมูลน้ำครับมันอยู่ติดฝั่งมูลน้ำแม่ครับ ครับคนแหลมเพื่อนก็เอาอันบนัดมาให้อีกรอบนึงแล้วครับนี่คนแหลมครับ ครับคนแหลมครับ มื้อนี้คนแหลมเพิ่นมาซอยเต็มที่ครับคนแหลมครับ ครับ ผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อกด Subscribe ผมนะครับ สวัสดีครับ